สวัสดีค่ะ กรรชัย เตือน มดดำ หลังชาวเน็ตแห่แบน ได้ใจคนดูเต็มๆ กรรชัย เตือน มดดำ กำลังเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงทั่วโซเชียล หลังจากมดดำคชาภาตันเจริญ ได้ออกมาพูดถึงความสำเร็จของศิลปินชาวไทยในเกาหลี และได้มีการเปรียบเทียบจนทำให้เกิดดราม่าหนัก ซึ่งต่อมาภายหลังมดดำได้ออกมายอมรับผิด และขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ล่าสุดเพื่อนสนิทอย่างหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาพูดถึงกรณีนี้ผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่า ถึงแม้จะสนิทกับมดดำ แต่ขออนุญาตพูดแบบตรงไปตรงมาเลยว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องอ้างว่าไม่มีเจตนาเลย ถึงไม่เจตนาก็ถือว่าผิด เพราะว่า 1 คนของใคร ใครเขาก็รัก 2. ลักษณะของการเปรียบเทียบ มันเปรียบเทียบไม่ได้ เพราะทุกคนก็มีคุณค่าในตัวเอง ไม่มีใครเป็นใครได้ ทุกคนมีคุณค่าในตัวของตัวเอง ผมอาจจะถนัดแบบนี้ คนนี้อาจจะถนัดแบบนั้น แต่สุดท้ายทุกคนก็มีคุณค่าในตัวของตัวเอง ผมเชื่อว่าจะเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของมดดำ หนุ่มกรรชัยยังบอกอีกว่าในมุมของผมที่รู้จักมดดำถือว่าเป็นน้องคนหนึ่ง ผมมองว่าดีที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เพราะนี่คือประสบการณ์ชั้นสูง หาที่ไหนไม่ได้ การที่จะถูกคนต่อว่าเป็นล้าน ผมเชื่อว่าวันนี้คงไม่ต้องว่าถึง 10 ล้าน คงต้องเอาสิ่งนี้ปรับปรุง แล้วต้องเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องสักที ซึ่งในวันที่เกิดดราม่าและแบนมดดำขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของทวิตเตอร์ได้มีคนแท็กหาตนให้ช่วยมดดำ ซึ่งเขาก็บอกว่าคงช่วยไม่ได้ให้เป็นบทเรียนของมดดำ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกเลยว่ามดดำต้องคิดให้ได้ ก่อนที่มดดำจะออกมาขอโทษ มดดำต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่ตัวเองทำผิดหรือเปล่า แล้วไปเรียนรู้กับมัน แล้วคุณถึงขอโทษได้ ถ้าขอโทษออกมาโดยที่ตัวเองไม่รู้ว่าผิดหรือไม่ผิด อันนั้นมันไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamstreet.com ขอบคุณค่ะ